สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Nation Insight รายการวิเคราะห์เจาะลึกรอบด้านกับผมบากบั่นบุญเลิศ และคุณวีรศักดิ์พงศ์อักษร เกมอำนาจในรัฐบาลกำลังเปลี่ยนมือและเส้นทางของภูมิใจไทยจะเดินไปทางไหนครับ
เขาบอกว่าการปรับครม.ที่จะเกิดขึ้นครั้งนี้อาจจะเห็นการปรับครม.เชิงโครงสร้าง
ครับ
และการปรับครม.ครั้งนี้หากไม่ smooth เนี่ย มันจะนำไปสู่เหตุการณ์อีกหลายๆเรื่องเพราะหัวใจสำคัญของการปรับครม.ครั้งใหญ่ เพื่อไทยเขาต้องการกระทรวงมหาดไทยหัวใจตรงนี้แหละ
พี่วี
ทำไม
วันอาทิตย์
วันอาทิตย์ที่ผ่านมา
ที่ผ่านมา
ครับ
แกนนำของเพื่อไทยหลายคน
ครับ
อยู่ที่จันทร์สองล่า
เหรอคุยเรื่องนี้เลยใช่ไหม
ไม่รู้
คือ
รู้แต่ว่ามีการพูดคุยหารือกัน กับ V1 ครับ
อ๋อ V1 แล้วไม่ใช่วีรศักดิ์นะ
ไม่ใช่วีรศักดิ์ครับ
มาดูนี้ก่อนว่าความรู้สึกของคนในสังคมจากนิด้าโพลเนี่ยว่าด้วยปรับครม.ไม่ปรับเนี่ยเขามองยังไงบ้างนะ
เอางี้ภาพใหญ่ก่อน
ภาพใหญ่นะ เยอะเยอะ
48.24% บอกว่าจำเป็นต้องปรับแล้ว
ปรับไม่ใช่ปรับ 48เนี่ยต้องเร่งต้องเร็วที่สุดด้วยนะ
และปรับให้เร็วที่สุดด้วยนะ
จำเป็นต้องปรับครม.โดยเร็วที่สุด มี 15% ว่าปรับครม.ก็ตามแต่รออีก3เดือน ทำไมต้องรอ3เดือนไม่เข้าใจ
ไม่ผมก็ไม่เข้าใจ
คน 15% มีเพียง 16.18% เท่านั้นที่ไม่จำเป็นต้องปรับครม.การปรับครม.ควรรอ6เดือน 10% การปรับครม.ควรรอ1ปี 6.9% การปรับครม.ควรรออีก9เดือน 1.5 1.5 เนี่ยไม่ตอบไม่สนใจนี่
นี่กลุ่มตัวอย่าง 1,300 คน
ครับ
เสียงสะท้อนออกไปให้รัฐบาลถามว่าแล้วปรับที่ไหนล่ะ
ปรับที่ไหนล่ะใครล่ะ
ปรับที่ไหนบ้างล่ะ ดูนี่คือหน่วยงาน ที่บอกว่าควรปรับครับ
โอ้โหกระทรวงพาณิชย์อันดับหนึ่งเลยเหรอ
กระทรวงพาณิชย์เท่าไหร่
อันดับหนึ่งเลยเหรอ57เลย 57.2% เยอะนะ
57ครับ
โอ้
กระทรวงเกษตร48ครับ
นี่สองกระทรวงนะ
กระทรวงการคลัง
โอ้นี่กระทรวงเศรษฐกิจหมดเลยนะ
46 ครับ สำนักนายก44ครับ
เอา
แรงงาน43มหาดไทย43กลาโหม42 คมนาคม41ศึกษาธิการ41ยุติธรรม41ครับ
ครับ นี่สาธารณสุข40นะพลังงาน38 DS 38ต่างประเทศ35อุตสาหกรรม34ท่องเที่ยว34อว34กระทรวงทรัพย์33กระทรวงพัฒนาสังคม33กระทรวงวัฒนธรรม31โอ้นี่กระทรวงพาณิชย์อันดับหนึ่ง
นี่
อันดับหนึ่งเกินครึ่ง
เขาบอกว่า
ครับ
จิ้งจกทักอ่ะยังต้องฟัง อันนี้ประชาชนบอกว่าสะท้อนภาพออกไปว่า
ครับ
การทำงานของรัฐบาลเนี่ยควรจะปรับเปลี่ยนแค่ไหนหรือ ควรจะปรับครม.ให้กระฉับกระเฉงตอบรับกับบริบททางการเมืองและ เศรษฐกิจของโลกที่แปรเปลี่ยนไปยังไง
นี่ถ้าดูจากนี้นะ
ผมว่านายกรัฐมนตรีต้องฟัง
กระทรวงเศรษฐกิจนะเมียนะพาณิชย์เกษตรกระทรวงการคลัง นะ คมนาคมมหาดไทยแรงงาน
ดูนะ
โอ้นี่หนักนะ
นำเนี่ยเรื่องเศรษฐกิจนะ นำเศรษฐกิจ
สามกระทรวงหลักนะ สำนักนายกก็ ต้องควรปรับ นี่ความรู้สึกของประชาชนต่อการ ปรับแล้วถามนายกล่ะ เมื่อกี้ถามประชาชนประชาชนบอกว่าควรปรับอย่างเร็วนะ
นายกแพทองธารนับนิ้วอยู่
ว่าปรับไม่ปรับ
ปรับไม่ปรับปรับ
ให้นี่เล่นเกมเลย
ปรับไม่ปรับปรับ
และถ้าปรับเนี่ยหวังว่าจะยึดมทเนี่ยมาอยู่ที่เพื่อไทยเนี่ยมันง่ายไม่ง่ายล่ะ
ยาก
ทำได้ไม่ได้เนี่ยหัวใจอยู่นี้แหละ
นี่ปัญหาคืออำนาจการปรับคณะรัฐมนตรีนะ
ครับ
อยู่ในมือของนายกรัฐมนตรีครับ
ครับ
เป็นอำนาจ แต่อำนาจเนี้ยถ้าปรับเนี่ยจะปรับยังไงปรับภายในพรรค ลิฟกระทรวงแลกกระทรวง เอากันไหม
อ้าวมาดูที่ถ้าจะเอามหาดไทยสลับเก้าอี้รัฐมนตรีเนี่ยเอามหาดไทยเนี่ย หรือว่าสลับเก้าอี้มหาดไทย หรือ ปรับภูมิใจไทยออกมีสองทางเลือก
ผมว่านะ
เลือกทางไหนก่อน
ผมว่านะ
เลือกทางไหน
ไม่มีการปรับภูมิใจไทยออก
ทางนี้น้อยสุด
น้อยสุด
โอกาสน้อยแล้วกัน
แต่สลับเก้าอี้เป็นไปได้สูงครับ
ที่ลองพูดแบบนี้คือเราข้ามขั้นตอนแล้วคือไม่ต้องมาวิเคราะห์วิจารณ์แล้วว่าทำไมต้องมีสองทางเลือกเพราะมีความขัดแย้งกันหนัก ในสองพรรคนี้แหละฮะ
นะ
หนักเพราะฉะนั้นการปรับครม.ครั้งใหม่มีสองทางเลือกเลยฮะคือเอาภูมิใจไทยออกไปหรือ สลับเก้าอี้ในของภูมิใจไทยกับเพื่อไทยต้องถามว่าทางเลือกในการเอาภูมิใจไทยออกจากรัฐบาลเนี่ยยังน้อยเพราะอะไรเพราะในภูมิใจไทยเนี่ยก็มีจุดแข็งนะสายสีน้ำเงินก็มีจุดแข็งนะหนึ่งสวตอนนี้160เหรอ และสวเนี่ยใครๆก็ทราบว่ามีบทบาทในการคุมเกมองค์กรอิสระ
นี่
นี่
อยู่ในมือครับ
ครับ
จุดแข็งอีกตัวหนึ่ง
ตรงนี้ จะเห็นความชัดเจนหรือว่าเปลี่ยนเกมเปลี่ยนทิศก็ต่อเมื่อมีการสอยสวอย่างที่บอกฮะคือสวเนี่ยเขาใน5 ปีของเทอมสวที่มีอยู่เนี่ยตั้งองค์กรอิสระ41 คนเยอะมากนะ
มีคำถามว่าแล้วสลับเก้าอี้ลิฟต์เก้าอี้กระทรวงมหาดไทยทำไม
ครับ
เพราะกระทรวงมหาดไทยผูกพันกับหัวคะแนน ผูกพันกับการบริหารจัดการในระดับชาวบ้าน
เห็นป่ะ
ผูกพันกับระดับจังหวัด
สอดรับกับโมเดลเลือกตั้งน้ำเงินซึ่ง ตอนนี้ที่ผ่านมาเมื่อวานวันนี้แกนนำของเพื่อไทยบอกว่าเจ้ามหาไทยเพื่อการเลือกตั้งมหาไทยไม่เกี่ยวการเลือกตั้งมหาไทยการเลือกตั้งเกี่ยวกกต.
ยุบวกกกต.
ไอ้นั้นคือหลักการฮะแต่ในความเป็นจริงเนี่ยการเลือกตั้งนายกอบจ.ที่ผ่านมาเลือกตั้งซ่อมที่ผ่านมาการเลือกตั้งใหญ่ครั้งที่ผ่านมาเนี่ยมหาไทยมีส่วนสำคัญกับเรื่องของหัวคะแนนและก็โมเดลต่อไปเนี่ยจะเห็นการใช้บ้านใหญ่เนี่ยรุนแรงมากขึ้นทั้งเพื่อไทยและภูมิใจไทยเพราะนั้น โมเดลบ้านใหญ่มาไทยเนี่ยสอดรับกับการเลือกตั้งครั้งหน้าใครๆก็ต้องการ
ถูก จุดอ่อนของน้ำเงินนะ
ที่ดินของกระโดงตอนนี้ไม่ขยับเลย ไม่ขยับเพราะไม่แน่ใจว่ารัฐบาลเนี่ยคนที่เกี่ยวข้องเนี่ย
เอางี้
อยู่
ที่ดินเขากระโดงนะถ้าไม่ทำอะไรเลยนะผู้ที่เสียหายมากที่สุด ไม่ใช่ อนุทินครับ
ใช่ไหม
คนที่เสียหายมากที่สุดคือแพทองธารครับ
นายกไง นายกไง
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้จะเป็นเรื่องใหญ่ต่อมา
เรื่องของสวสายสีน้ำเงินได้เยอะก็จริงแต่ว่าที่ผ่านมาก็คาดหวังกับกกต.ยื่นศาลรัฐธรรมนูญหลายๆส่วนก็ถูกยกคำร้องไปเพราะตอนนี้ดูท่าทีของดีอะไรต่อไปว่าจะไปยังไงต่อ
เรื่องอะไร ประเด็นต่อมาที่พิจารณาอยู่ในกระบวนการคิด ถ้าภูมิใจไทยถอดออกไปเนี่ยมันจะเป็น
มันจะเหลือ253เหรอ
รัฐบาลทั้งหมด นะครับ นี่เสียงรัฐบาล พี่วีดูนะ
อันนี้อ๋อ
เสียงรัฐบาล
ครับ
ถ้าถอดออกปึ้ง หายไปอยู่ฝั่งโน้นทันทีล่ะ
เหรอ
ภูมิใจไทยถอดไป70เสียงนะ
ก็เหลือ253 253เนี่ยถ้าได้ไทยสร้างไทยมา5ก็258 258และถ้าได้พลังประชารัฐมา19ล่ะ
โอ้อันนี้
อันนี้เหลือเฟือ
เหลือเฟือเลยทีนี้ นี่ลึกลับนะ
ครับ
มีการบอกกล่าวกันว่าภูมิใจไทยนะเขาประชุมกันมา
ประชุมกัน
มีข่าวกระเซ็นกระสายออกไปว่า หัวหน้าพรรคต้องปิดไมค์และปิดการประชุมและเช็ดน้ำตา
ทำไมเพราะอะไรเห็นพูดกันเยอะว่ามีคนร้องไห้เหรอ เพราะอะไรวะ <laughs> เพราะ
ภูมิใจไทยตอนนี้แตกออกเป็นสองฝั่งฝั่งหนึ่ง ร่วมรัฐบาลต่อไป
อีกฝั่งหนึ่ง
อีกฝั่งหนึ่งถอน
นะ จะหักเลย
ใช่
จริงถ้าเป็นแบบต้องการหักเนี่ยถ้าหักเนี่ยนะ ไม่ใช่สไตล์ภูมิใจไทยในอดีตเลยนะ ในอดีตภูมิใจไทยเขาจะทำพรรคประมาณตั้งเนี่ย50 ถึง 70ที่เป็นรัฐบาลตลอดไป
ใช่
นะแล้วก็ไม่ได้ใฝ่ฝันว่าหัวหน้าพรรคตัวเองจะเป็นนายกคำถามคือมีสองกลุ่ม ในภูมิใจไทยเนี่ย เอา อยู่รัฐบาลต่อไป
อืม
สลับเก้าอี้มาเจรจากัน
อ่า
มหาดไทยคมนาคมมหาดไทยสาธารณสุขบวกกระทรวงพาณิชย์อะไรก็ว่าไป กับอีกส่วนหนึ่งถ้าเพื่อไทยเอามหาดไทยไปถอนทันที
อืม
มีกลุ่มไหนบ้างกลุ่มที่ถอนในกลุ่มไหน
กลุ่มถอนคือกลุ่มลูกเทพ
<laughs> ลูกเทพทั้งหลายลูกเทพทั้งหลาย
ลูกเทพทั้งหลาย
ลูกที่แบบไอ้ปลาอะไรนะอภิปรายในสภาเหรอ
ใช่
อ๋อลูกๆกันนะ
กลุ่มเนี้ยชัดเจนมากแต่กลุ่มอนุทิน
ครับ อนุทินใช่ไหม
กลุ่มสายใต้
อ๋อ
ไม่ถอนครับ
กลุ่มอนุทินกลุ่มสายใต้ก็กลุ่มไอ้ของคุณพิพัฒน์
ใช่
ซึ่งดูแลสสภาคใต้
กลุ่มพิพัฒน์กลุ่มนภินทร
ซึ่งไอ้ต้องบอกว่าภูมิใจไทยทางใต้เนี่ยเขาโตขึ้นเรื่อยๆนะ
ใช่
เขามีต้องบอกเขามีอาณาจักรของเขาเองที่บริหารจัดการโดยกลุ่ม
พี่วี ถ้านับสายใต้ต้องนับสายกลางไปด้วย
สายกลางอ่ะ
ในภูมิใจไทยนะ
มีใช่ไหม
เพราะผนึกเป็นทีมเดียวกัน
แต่ว่าสายอีสานเนี่ยต้องการว่าถ้าเกิดเอา เล่นแตกหักเลย
ใช่ครับ
แต่แนวโน้มตอนนี้ก็คือว่าฝั่งเพื่อไทยโดยเฉพาะผู้นำทางจิตวิญญาณของเพื่อไทยเนี่ยก็บอกปรับไปก่อนส่วนจะถอนไม่ถอนเป็นอีกเรื่องหนึ่ง เขาเบ็ดกันเลยเหรอ
ผมอะสายข่าวผมบอกว่า อำนาจอยู่ที่นายกรัฐมนตรีปรับครม.รอบนี้ลิฟกระทรวงแลกกระทรวงครับ
แน่นอนทางมันเป็นแบบนั้นอยู่แล้วแหละมันต้องเดินทางนั้นแหละคือการจะให้เอา ขับภูมิใจออกไม่ใช่ถ้าจะออกก็ให้ออกเอง ซึ่งต้องเบ็ดกันว่าถ้ายึดกระทรวงมหาดไทยแล้วเนี่ย ภูมิใจไทยจะกล้าออกไหม
ผมว่าเนี่ยคือตัวที่จุดเปลี่ยนในการตัดสินใจนาย
ซึ่งเส้นทางการเมืองถ้าเป็นแบบนั้นก็มีได้หลายทาง
กรัฐมนตรีนะ
ครับ
ตัวตนนะไม่อยากปรับอยากประคองแต่ถึงตอนนี้ไฟบังคับเรื่องหนึ่งคือหนึ่ง
แน่นอนแน่นอน
งานรัฐบาลน่ะ
ไม่ออก
ไม่ออก
เศรษฐกิจข้างนอกมีปัญหาใหญ่มาก
ใช่
ทำแบบเดิมไม่ได้เพราะถ้าอยู่แบบเดิมบุคลากรแบบเดิมก็จะได้ผลลัพธ์แบบเดิมในทางกลับกันผลลัพธ์ยิ่งย่ำแย่กว่าเดิม
ทำแบบนั้น
เนี่ยปัญหาอยู่นี้
ต่อมา
ครับ
สิ่งที่เคยประกาศไว้ว่าจะขับเคลื่อนเป็นนโยบายให้เห็นเป็นรูปธรรมอะ
เรือธงต่างๆเรือธง
เรือธงทั้งหมดมีโครงการไหนออกบ้าง
โอ้โหไม่ ดิจิตอลวอลเล็ตก็ออกแบบกระท่อนกระแท่นอยู่ไม่ตรงปกมากนะ
น้ำอ่ะ
โครงการน้ำอะไรเนี่ย
ไม่ออก
ไม่ออก
อ้าว
บ้านเพื่อคนไทย
แก้นี่อ่ะ
แก้หนี้ก็
ไม่ออก
เชื่อนโยบายก็ไม่ออก
20 บาทรักษาทุกที่อ่ะ
20 บาทก็เขาพยายามเคลื่อนอยู่
บ้านเพื่อคนไทยอ่ะ
ไม่ติดกฎหมายทรัพย์อิงสิทธิ์นิดนึง
เห็นไหม
แล้วก็
ทุกอย่างติดล็อกหมดครับเพราะ ฉะนั้น
Entertainment Complex นี้
ปรับครม.แน่นี่ในพรรคเพื่อไทยเขาพูดกัน
ครับ
ในพรรคเพื่อไทยเองก็ปรับครับ
ต้องปรับ
ปรับครม.รัฐบาลรัฐมนตรีเหล่านี้ทำงานให้กระชับกระเฉงตอบโจทย์ของประเทศให้ได้
นี่ที่บอกว่าเมื่อกี้ตามโพลนะรัฐมนตรีพาณิชย์นะ
เนี่ย
รัฐมนตรีเกษตรเนี่ยสองกระทรวงหลักรัฐมนตรีคลัง
เห็นไหมล่ะ รัฐมนตรีต่างประเทศเห็นไหมล่ะ
ต่างประเทศนะ เนี่ย รัฐมนตรีช่วยมหาดไทยนี่ ในเพื่อไทย
ปัญหามันอยู่เรื่องเดียวครับ
ครับ
ปรับครม.เปลี่ยนกระทรวงอ่ะ สายน้ำเงินเราจะไปทางไหน
นี่น่าสน
ผมว่าวัดใจที่สุด ถ
คือ
้านะ ถ้าท่าทีของอนุทิน ปิดไมค์เช็ดน้ำตาเมื่อไหร่ บอกได้เลย
ทำไม
ยังไงยังไง อนุทินอยากจะอยู่ต่อ
อนุทินก็คือตัวเลือกหนึ่งตัวเลือกสำคัญในขั้วรัฐบาลปัจจุบันถ้าเกิดมีปัญหาอะไรขึ้นมาเนี่ยเขาคือตัวเลือกแรก ที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีเพราะนั้นตอนนี้อยู่ในช่วงประคับประคองตัวเองไงแต่ถ้าเล่นเกมแตกหักเนี่ยในการเมืองสามขั้วมันอะไรก็เกิดขึ้นได้หมดขั้วที่หนึ่งเพื่อไทยขั้วที่สองภูมิใจไทยขั้วที่สามประชาชนส้มแดงน้ำเงินถ้าแดง
ครับ
แดงจับกับน้ำเงิน ส้มฝ่ายค้านแต่ถ้าน้ำเงินจับกับส้ม แดงฝ่ายค้านและ ถ้าแดงจับกับส้มน้ำเงินฝ่ายค้านเพราะฉะนั้นในมุมของ อนุทินในมุมหลายคนในภูมิใจไทยก็หวังว่าไม่อยากให้เดินที่จะสู่เกมแตกหักเพราะต้องดูต่อไปว่าปรับครม.สุดท้ายแล้วเนี่ย ผลจะออกมาอย่างไรและจะเกิดขึ้นในเดือนไหนแต่ ต่อไปเนี่ยเกิดขึ้นแน่นอน เดือนนี้แหละแล้วก็มิถุนาเนี่ย
เดือนนี้
ก็จะเข้า ซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์แล้ว
นั่นก็คือการบินไทย
การบินไทย การบินไทย การบินไทยเริ่ม take off แล้ว take off ยังไงให้บินไกลเบรกหน้าครับ
เป็น 11 หลุดไปหนึ่ง
โอ้โหนี่ อ๋อพอดีหลุดไป
หลุดไปหนึ่ง <laughs> คือตัวแทนสหกรณ์ออมทรัพย์
ครับ
การไฟฟ้าฝ่ายผลิตหลุดไปหนึ่ง
หลุดเลยนะหลุดนะ
ตอนนี้การบินไทย ซึ่งอยู่ในแผนฟื้นฟูกิจการ
นี่มันตั้งแต่ปีไหน63เหรอ
63กำลังจะ take off รอบใหม่และเปลี่ยนในรูปแบบการบริหารจัดการที่ทำให้ตัวเอง slim ขึ้น
คำถามพอออกจากแผนฟื้นฟูแล้วเนี่ยในเดือนเมษานี้ในเมษาเนี่ย คำถามคือจะบินจะ take off ได้ไหมเพราะการบินไทยใครๆคาดหวังว่าจะเป็นสายการบินแห่งชาตินะ
ใช่
ที่เป็นเชิดหน้าเชิดตาของประเทศไทยนะ
นี่ แบรนด์การบินไทยนะ
ดีไหม
ดีดีในสายตาประชาชนแต่การบินไทยเจอภาวะวิกฤตจากโควิดแล้วน็อกครับ
ต้อง
ตอนนี้ฟื้นฟูกิจการไปล่าสุดทำตามแผนจากหนี้ก้อนโตนะพี่วีดูดิ
ตอนนั้นนะฮะที่ยังไม่แบบไม่ยังไม่แยกแยะและยังไม่นั่นน่ะมีทั้งหมด400,000 ล้านน่ะ
400,000
410,000 ล้านรวมดอกเบี้ยอะไรด้วยนะก่อนเข้าแผนฟื้นฟูอ่ะการบินไทยมีหนี้400,000 ล้าน
นี่
400,000 ล้าน
400,000 ล้านจินตนาการไม่ออกเอางี้
400,000
เอาจินตนาการง่ายๆประเทศไทย
ครับ
ใน1 ปีนะในปีงบประมาณ1 ปี จะมีงบลงทุน จริงๆเลยนะงบลงทุนจริงๆอ่ะ
ครับ
ไม่เกิน600,000 ล้าน
ไม่เกินเหรอโอ้โห
แล้วการบินไทยมีหนี้ไป 400,000นะคุณคิดดูดิ
เป็นนี่ แล้วจะมีอะไรเคลื่อนนะ
แล้วมันจะมีอะไรเคลื่อน
และตอนนี้ต้องบอกว่าตั้งแต่วันที่14 กันยา 63อะศาลล้มละลายกลาง มีคำสั่งให้ฟื้นฟูกิจการนับวันนั้นเลยครับ14 กันยา 63 จำไว้เมื่อการบินไทยเข้าสู่แผนฟื้นฟู พอปี 64 15 มิถุนาศาลล้มละลายกลางเห็นชอบกับแผนเพราะต้องทำแผน
เข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูกิจการแปลงหนี้เป็นทุนปรับโครงสร้างทุน
โอ้โห เสร็จนะปี67
และไตรมาสหนึ่ง ของปี68เนี่ย
นี่ล้างขาดทุน
เรียบร้อย EBITDA ล่าสุด 41,000 อะ
41,000 เลยเหรอ
EBITDA ล่าสุด
เขาบอกเนี่ยต้องไปดูไส้ในว่าสิ่งที่กลับคืนมากำไรกลับคืนมามันมาจากผลดำเนินงานหรือว่าขายกิจการ
สองส่วน
<laughs> สองส่วนนะหรือว่า
สองส่วน
ได้ประโยชน์จากอัตราแลกเปลี่ยนด้วยไหม
ได้ด้วย
ได้ด้วยเหรอ
ได้ด้วย
ไตรมาส2ปีนี้จะออกจากแผนฟื้นฟูและกลับเข้าซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์นี่
ประเมินกันว่ามิถุนา
ใช่
กรกฎาน่าจะนำไปสู่ การเข้าไปซื้อขายหุ้นในตลาดหลักทรัพย์
เนี่ยพี่โอดูนะ จดทะเบียนเพิ่มกรรมการ8คนไปแล้วเมื่อ25มิถุนายนนะพอ25เมษายน28เมษายนยื่นนี่28เมษายนยื่นสายเรื่อง
ขอออกจากแผนตอนนี้
ขอออกจากแผน
ออกจากแผนเหลือ2 เดือนแล้วเหลือเดือน2
เหรอ
เดือนแล้ว
นะ28เมษายนจำไว้ออกจากแผนนะ22พฤษภาศาลนัดพิจารณาคำขอออกจากแผนซึ่งไม่ต้องดูนะต้นมิถุนาศาลมีคำสั่งให้ออกจากแผนฟื้นฟูคาดว่านะ พอต้นมิถุนาปลายมิถุนาเนี่ยก็
กลับเข้าซื้อขายหุ้นในตลาดหลักทรัพย์เช่นเดิม
จะเข้า และจะซื้อขายได้จริงก็ปลายมิถุนาเร็วมากนะ
นี่การบินไทยนะกระทรวงการคลังอ่ะถือหุ้นใหญ่นี่ดูหุ้นอ่ะ
ครับ นี่เหรอ 38
คุณดู 38.9 คุณดูธนาคารกรุงไทยเท่าไหร่
38.9 นะ กรุงไทย 4.6 ก็ไป
คุณดูธนาคารออมสิน
41 แล้ว 41 แล้วนะธนาคารออมสินก็1 43 แล้ว 43 แล้วเนี่ย นะ
พี่วีดูนะ
อิสลามแบงค์ล่ะ
อิสลามแบงก์อ่ะ
อีก 1.1 นี่ก็ของ
เอาเฉลี่ยนะ
ทิพยะล่ะทิพยะก็ของรัฐ
เฉลี่ยนะรัฐโดยกระทรวงการคลังที่ถือหุ้นอยู่นะ
นี่ด้วยพี่โอ
45% นี่คือเจ้าหนี้
ออมสิน
แปลงสภาพหนี้เข้ามาเป็นทุนครับ
ไอ
เพราะฉะนั้นตอนนี้โครงสร้างมันบอกว่ากระทรวงการคลังถือหุ้นใหญ่
ใช่ไหม
ถือหุ้นใหญ่
ตอนที่คุณชายเอี่ยมศิริเนี่ยเข้ามาเป็น CEO ของการบินไทยเนี่ยวางไว้3แนวทาง3 แนวทางในการดำเนินหนึ่ง
หนึ่ง หนึ่ง
สร้างความเชื่อมั่นแก่ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียเยอะมากนะ เพราะต้องบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ย การบินไทยในความน่าเชื่อถือเชื่อมั่นเนี่ยต่ำลงมา สิ่งแรกคือสร้างความเชื่อมั่นแก่ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียหลายๆ partner ให้ความสำคัญกับการชำระหนี้
จ่ายนี่ตรงเวลาตอนนี้ <laughs> การบินไทยไม่มีปัญหาเรื่องเครดิตเลย
และอันที่3เกี่ยวข้องพนักงาน 14,900 คนอันนี้รวมไอ้ไทยสมายด้วยนะเป็นหัวใจหลักของการขับเคลื่อนองค์กรต้องสร้างความเชื่อมั่นสิ่งที่ให้ข้างนอกเชื่อมั่นได้เนี่ยต้องทำให้พนักงานของการบินไทยเนี่ยเชื่อมั่นก่อน
อ้าวตอนนี้การบินไทยเขาบอกว่าความสำเร็จที่เกิดขึ้
ครับ
นจากคณะกรรมการ คณะผู้บริหารแผน ผู้บริหารแผนน่ะมี3 คน
ครับ
1ปิยสวัสดิ์อมรนันท์
สองชาญศิลป์
2ชาญศิลป์ตรีนุชกร
ครับ
3พรชัยธีระเวชไอสสคผอ.สสค
เอาผู้อ่านแผน ครับ
และที่เหลือรันโดย ชายเอี่ยมสิริเป็น CEO ครับ
ครับ
ตอนนี้บอร์ดชุดใหม่ตั้งไปสดๆร้อนๆ8 ท่าน นี่
CEO การบินไทยอธิบดีสัมสามิต
8ท่าน ปลัดกระทรวงการคลัง
ผู้ทรงวุฒิ นี่จากคมนาคมผู้ทรงอาวุธนะ
อันนี้
คุณก๊อฟนภกร
ก๊อฟ
จากอัยการนะ
นี่ ยันยงจากอัยการสำริดนี่เป็น CFO
ก็ของเดิม3แล้วเข้าไปอีก เข้าไปอีก8ก็11ครับ
เห็นไหมแล้วมีนหวาน ชัยไอ้ทัชชัย
ครับ
ปีตะนีรบุตรครับ นี่คือโครงสร้างครับถามว่าตอนนี้โครงสร้างเนี่ยเมื่อเป็นแบบนี้ เชื่อผมบอร์ดจะโหวตเลือกประธาน
<laughs> คำถามคือหลังอย่างนี้ใครประธาน
ไม่ต้องถาม
<laughs>
นี่คะแนนเสียงในบอร์ดครับพี่วีบอกว่า
911
911 เอางี้
ก็คือว่ามีคนกลางอยู่สักคนหนึ่ง ซึ่งสามารถโหวตทางไหนก็ได้ กับอีก9เนี่ยอยู่ในส่วนของกระทรวงการคลังเอาไปนี้แล้วกันใน11เนี่ยอยู่ในกระทรวงคลัง9
9 ฟังอีกฝั่งหนึ่งบอกว่าคุณปิยสวัสดิ์เนี่ยน่าจะเป็นประธาน ปิยสวัสดิ์เดิมทีเขาบอกว่ามี 3 เสียง
ครับ ตอนนี้ไม่น่าจะถึง
ตอนนี้บอกว่า911อ่ะ
911 911นะซึ่งถ้าโครงสร้างแบบนี้กระทรวงการคลังกุมอำนาจบอร์ดเบ็ดเสร็จเนี่ยมันอยู่ที่ว่าจะกำหนดทิศทางยังไงก็อยู่ที่กระทรวงการคลังในการเลือกบุคลากรแล้วล่ะ
เอางี้นะเชื่อหัว ตะบักบันเถอะ
<laughs>
ประธานน่ะจะเป็นรวรนครับ
แล้ววรนนะ
รวรน แสงสนิทแน่นอนครับ
นี่นะ ปลัดกระทรวงการคลัง
ทีนี้ดูนะแล้วประธานบอร์ดบริหารน่ะเป็นใคร
ก็ต้องดูต้องให้ฝั่งที่อยู่ปัจจุบันก่อนดิที่มีคุณชาญศิลป์คุณปิยะสวัสดิ์ระหว่างคุณชาญศิลป์กับคุณปิยะสวัสดิ์พี่โอคิดว่าใคร
คุณปิยสวัสดิ์เนี่ย ยังอยากบริหารอยู่นะ
ยังอยากเป็นอยู่ใช่ไหม
เพราะในการบินไทยรับรู้กันทั้งหมดว่าการบินไทย มีตราปิยสวัสดิ์อยู่ แต่เชื่อผมไหม
เชื่อ
ประธานบอร์ดบริหารเนี่ยรอบนี้ จะเป็นชาญศิลป์ครับ
ชาญศิลป์นะในฐานะที่แบบเคยเป็นผู้บริหารใหญ่ CEO ของปตท.กรุ๊ปเนี่ยนะโหนี่น่าสนใจ
แต่อย่าลืมนะการบินไทยมีหมุดหมายอยู่นะพี่วี
ครับ
นี่ประชุมที่ผ่านมาประชุมวิสามัญ
ครับ
ตั้งกรรมการ เห็นนะตั้งไป8 คนเพื่อรับไม้ต่อจากคณะผู้บริหารแผน
ครับ
คราวนี้เมื่อตามแผนออกจากศาล ฟื้นฟูออกจากการฟื้นฟูกิจการ
นี่ยื่น 28นี่ยื่นแล้ว
โอเค
ยื่นออกแล้ว
พอฟื้นฟูกิจการเข้าไป set up ในตลาดหลักทรัพย์ซื้อขายใหม่มันต้องประชุมผู้ถือหุ้นครับเขาเรียกประชุม AGM
ต้องประชุมซึ่งประชุมตอนนั้นอาจจะมีคนออกอีกใช่ไหม
เอาพอประชุมปุ๊บคณะกรรมการต้องออกคณะกรรมการชุดเดิม มีทั้งหมด
11อ๋อ3 3 3ชุดเดิม3
3รวมชายก็เป็น4 1ปิยสวัสดิ์อมรนันท์
ครับ
2ชาญศิลป์ตรีนุชกร
ครับ
3อำนา
นั่นไง
จมณีใหม่
3 คน
3คนเชื่อผมไหม จะเข้าไป2คนครับและจะมี1คนที่ออกครับ
แล้วใครเป็นคนออก
เอาให้คุณให้แทงหวย
ผมรู้ แล้ว
คนออกจะชื่อปอ คนเข้าจะชื่อวอ
ชื่อวอ รู้สึกผมก็รู้จักทั้งปอทั้งวอนะ
รอดูนะ
นี่คนวอนี่ ไม่ตัว
ตัวเล็กๆ
เล็กใจใหญ่
ตัวเล็กใหญ่ๆเพราะฉะนั้นรอบนี้การบินไทย take off เนี่ย1กระชับ2รัดกุม3บริหารการเงินเป็น
ครับ
4มีภารกิจเรื่องหนึ่ง
คือ
ซื้อเครื่องบินเป็น
ซื้อเครื่องบินเป็นนะเพราะนั้นการบินไทยตั้งแต่
ใช่
14 กันยา 2563 มีบทเรียนก่อนหน้านั้นแล้วว่าทำไมต้องเข้าสู่แผนฟื้นฟูกิจการถึงตอนนี้ออกจากแผนฟื้นฟูบทเรียนครั้งนั้น เป็นบทเรียนสำคัญสำหรับสายการบินไทยไว้เรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นหวังว่าคณะกรรมการชุดใหม่จะไม่ซ้ำรอยปัญหาเดิมๆสร้างปัญหาให้กับการบินไทยอีกครั้งหนึ่งNationInsight นะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ